สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ถึงงานแล้วครับ บ้านท่าม่วงสลภูมิร้อยเอ็ด เมืองเกินร้อย ครับ เอฟ ซี มาถ่าแล้ว กำลังจอดรถครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง
นี่มาจากอุบลเลยครับ ทีมหนึ่งมาจากอุบล ทีมหนึ่งจากสกล อีกทีมหนึ่ง
สวัสดีครับ
บึงกาฬมาสาม
ครับ เอฟ ซี
มาจาก
มาจากอุบลจากบึงกาฬก็มีครับ
มา มาสองรถบัสสองรถหกล้อ สุดยอดครับมาสองรถบัสสองรถหกล้อเลยครับ ที่คันติดตามดูคลิปที่แล้วนะที่ผมลงเนาะก็ลงไปแล้วนะครับเป็นมา สองรถบัสสองรถหกล้อสอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนสวยมาแล้ว
นี่ลา
เอาหลานไทยยังไงเด้อ
เอากล่องพื้นไทยก็ได้ดอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ว่ามาถ่ายรูปนะคะมาถ่ายรูปกัน
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆครับเข้าแถวก็ได้ครับเข้าแถวไปครับ
รูปไปรูปไปแน่นะ
โทรศัพท์มาเลยนะคะพี่ขา
อ่ะเอาอันนี้ก็ได้เอาของพี่ก็ได้
ให้หลานถ่ายรูปกันนะ เอาถ่ายถ่าย
เอาแถวลูกอยากให้คู่หมอนอิงให้ให้ลูก
เอาถ่ายแม่หน่อย
ทีละคนนะคะ
แม่แม่แม่ใจเย็นๆครับครับแม่
ทีละคนนะจ้า
เอาใจแม่ได้ลูก
รูปพ่อไง
ได้ค่ะทุกคนเลยค่ะ
ลูกเรือว่า แม่เพิ่นคือสิตื่นเต้นครับแม่
เบาๆค่ะ
แม่ใจเย็นๆนะครับแม่ ต้องต้อง save ศิลปินผมผมนำด้วยครับแม่
บ่สั่นลูกบ่มีแห้งขึ้นไปร้องเพลงให้ฟังเด้
คันแม่สิเฮ็ดลูกแห้งบ่ได้ได้แม่
ขนอมไว้ให้ผู้อื่นไปนะ
เข้าแถวด้วยครับเข้าแถวทีละคนครับ
สวัสดีครับตอนนี้ครับเราอยู่บ้านท่าม่วงครับตำบลท่าม่วงอำเภอศรีลภูมิ
จับได้แต่ว่าเบาๆนะคะ
เด็ดไม่ละเนี่ย
นี่ครับกีฬาถ่ายรูป เด็กหน่อย
ธรรมชาติ
ทีละคนนะครับ
ทีละคนนะคะ
เอาคู่มันเองคือบ่ครับไปเป็นต่อคู่มันเองเลยนะ
ได้พร้อมกันเล่น
จ้าจ้าว่าเป็นอย่าง
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวนอนมาเดี๋ยวนอน
ครับสวัสดีครับมาจากไสเนี่ยพ่อมาจากไสครับอยู่บ้านนี้ ครับ ครับ
นี่แม่เพิ่นแม่ แม่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะนี่
นี่นี่นี่
เพิ่นว่าเพิ่นบนไว้นะครับ
เพิ่นบนไว้เพิ่นได้สมหวังเพิ่นเอาศาสตร์มาให้เพิ่นบอกสู่ฟัง คลิปนี้ล่ะ
มาถึงอย่างมันจะมึงใหญ่ห้องเนี่ย
ที่นะแต่ว่าท่านนี่อ่ะ
ครับ
ได้พ่อกันนี่ครับ
โอ้ได้ข่าวว่า
ยายเราบอกไว้ ถ่ายรูปบ่จ้ามีผู้ใดถ่ายรูปบ่จ้าถ่ายรูปเข้ามาเลยเด้อจ้า
ถ่ายรูปอยู่จ้า
น่าให้เราบ่ลงไปน่ะ บ่
ถ่ายผู้สาว ถ่ายลูกชิ้นถ่าย ถ่ายแบบ
จ้า ถ่ายรูปบ่จ้าข้างหลังมีใครถ่ายรูปอีกบ่จ้า ถ่ายรูปบ่จ้า ถ่ายรูปบ่จ้ามีผู้ใดถ่ายรูปอีกบ่จ้าพี่มอนถามแล้วเด้นี่ ใครถ่ายรูปอีกบ่
โอเคแล้ว
เดี๋ยวพอกันช่วงเช้าเด้อจ้า
ไฟเป็นบ่ทันติดบ่ บ้านท่าม่วงตำบลท่าม่วง อำเภอศรีละภูมิครับ
มันอยากให้มันกว้างๆมั้งอยากให้ โอ้เครื่องปั่นไฟมัน เอาไว้ ตรงไหน
กันทราลม
บ่พอนางนะสมมุติสีน้ำตาล
ใช่ถือของติ ใช่ถือของวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นบ้านในปั่นไฟครับ มืดแน่จังหน่อยนะ
ไหลสายของเขา ไฟของเขาเนี่ย
โอ้
แม่ปีละ
แม่ปีไม่ไม่ปีแล้วลูก อย่าเป่าไปเด้องูโคมเด้อครับ
ไฟมาแล้ว สวัสดีครับ
อันนี้ไฟรถตู้
โอ้ไฟรถตู้นี่
จ้า อันนี้เสียบไฟรถตู้
จะว่าไฟมันหลดของนี่หรือว่า ว่าอะไรนี่ก็แตกอันว่าอันเมื่อวานนี่ก็ไฟมันหลดตั้งนี่เราบักควันเลยไฟอ่ะไฟเนี่ย
เปิดไฟอยู่ไหนไฟเปิดไฟ
ไม่ยังไม่ได้ปั่นครับ
กดสวิตช์แล้ววะเนี่ย เพื่อนบ้านในปั่น
ปั่นแล้ว
เครื่องติดแล้ว
เอามื้อนี้คือเฮ็ดบ้านดีแท้มื้อเนี่ย
วันนี้คือบรรยากาศดีแต่เป็น
จ้า
มีปลาอยู่ข้างหลังนะ
นี่บ้านยังดีเลย
เวียนไปปลูก
เป็นหลอกเป็นหลอกดีเนาะ
จ้า
ลงโตดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ลงตูบ่จ้ะสบายเลย
พอสิตาเพิ่นมาบ่ครับ
ว่าทั้งหมู่เลย
คันคันเพิ่นมาเพิ่นไปปลูกเปหลังเย็นเดี๋ยวผมไปปลูกเปนอนมื้อนี้
มันสิบังกล้อง
อ๋อจังหน่อยสิเดี๋ยวเป้มาผูกนอนนี่
ติดแล้ว
มาแล้ว
ติดแล้วเจอเด็กน้อยแล้ว
ไฟมาแล้ว
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราฝากเพลงนะครับฝากเพลง ทีเซอร์ไปแล้วนะครับเพลง
อ่ะรอนี้ก็บ่ติด
จ้า
บ่ได้เสียบบ่
ฟังยังคุณหมอ ทีเซอร์
พี่เซอร์อย่าง
น้องได้สองเล่าเนาะเพลงของ พ่อโจเด้เปิดฟังยังล่ะ กับฝากเนาะพี่น้อง ไปทีเซอร์เลย น้องได้สองน้องฟังคุณคุณติดทั่วไปเลย
ไปเล่นน้ำหมอการใช้บ่บ่
เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวก่อน
แล้วก็วันที่สองครับพี่น้อง
เดี๋ยว เพิ่นบ่ได้ต่อไฟมันมืดอยู่
โอ้มือแล้วแล้ว หาพอการใช้ ใส่ครัวแม่นุ่ยพอการใช้อยู่ใส่ พอการใช้แล้วจ้ะ
เนี่ยยางไปที่นี่ลูก
อยู่ทั้งพี่
นี่ยางไปที่นี่
เพิ่นบ่ได้ต่อไฟเลย
พ่อก็ใส่เพิ่นอยู่บ่ขนาด นี่พ่อก็ใส่ นอนอยู่
พอการใช้
ไฟไม่มี
เอาเพิ่นปั่นกันมาแล้วตัว
ไฟไม่มี
ลูก
ไฟไม่มี
ลูก
ลุกไปใส่
มาหาพอ
มันเอา
มาไม่เคยทัน
เอามามาตอนไหนนี่ กินข้าวยัง กินข้าวปะกินปน
เอาก็บ่เปิดไฟ
ไฟแต่เขาโอ้ยอย่าลุก
ไฟมันมาแล้ว
เขาเปิดแล้ว
บอของเขาบ่ทันมา ห่อนค่ะ เอ้าขนาดน้ำบ่ทันอาบด้วยนี่
อีน้ำบ่อาบ
อาบแล้ว
ครับมื้อแรกพอกัน บ้านท่าม่วงครับ
มื้อเจอกัน
อำเภอศิลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไปเรียนอัน